Only at HomePro สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนทำน้ำด่างง่ายกันที่บ้าน รู้ไหมคะว่าน้ำด่างมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้าง น้ำด่างเนี่ยสามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ปรับสมดุลร่างกายของเราได้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ เพียงแค่มีอุปกรณ์เจ้าตัวนี้เลย นี่เหยือกกรองน้ำดื่มอัลคาไลน์ WACO รุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของภายในกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็จะมีทั้งคู่มือนะคะ แล้วก็เจ้าเหยือกน้ำตัวนี้เลย นี่ค่ะก็จะเป็นเหยือกกรองน้ำอัลคาไลน์นะคะ ภายในนะคะก็จะมีเป็นไส้กรองตัวนี้ แล้วก็สามารถถอดออกมาล้างได้ด้วยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มเทจริงกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเอาน้ำนะคะ เทใส่ลงไปในเหยือกกรองน้ำตัวนี้เลยจ้า เทลงไปสักพักก็รอน้ำไหลลงมานะคะ นี่ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำกำลังไหลลงมานะคะ เกิดการกรองลงมาแล้ว ได้น้ำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าสังเกตเห็นบริเวณใต้ฝาของเหยือกนะคะ แล้วที่มากกว่านั้นนะคะ สามารถตั้งวันที่การใช้งานได้ด้วย ใช้งานง่ายมากๆเลย เพียงแค่หมุนบริเวณใต้ฝานะคะ มันก็จะบอกทั้งเดือนแล้วก็วันที่ของเราค่ะ ระบบการใช้งานนะคะ เป็นระบบการกรองแบบ Bio-Alkaline สามารถกรองได้ทั้งกลิ่น สี คลอรีน และขจัดสิ่งปนเปื้อนได้มากถึง 96% เลยทีเดียวค่ะ แค่นี้ก็พร้อมรับวันใหม่ด้วยน้ำดื่มอัลคาไลน์แก้วนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ HomePro แอปพลิเคชัน HomePro และหน้า store ก็มีนะคะ เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ